สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นต้นอันที่ว่าเฟิร์นอันญี่ปุ่นบ่จ้า ที่เขาเอาไปกินนะจ้า อยู่อันประเทศญี่ปุ่นนะจ้า หลายๆ ค่ะ มีแต่อวบๆ จ้า นี่ค่ะ นี่แม่นเบิดเด้อจ้า นี่ แม่นบ่จ้า แม่นต้นเฟิร์นที่ว่าเขาเอาไปกินบ่จ้า อวบเลยจ้าเนี่ย เยอะมากๆ ค่ะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ ข้างบนนี้ใช่หมดเลยนะคะ นะคะ แต่ว่าสาวอุดรนั่นบ่ได้เก็บไปกินเด้อจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้แม่นบ่จ้า เขาเรียกเฟิร์นสามง่าม แม่นบ่จ้า แม่นเบิดเด้อจ้าเนี่ย ขึ้นมาหลายอีหลีจ้าเนี่ย อ่อนๆ อยู่เลยจ้า อันนี้เพิ่นอนุรักษ์ป่าไว้เนาะ เพิ่นก็เลยปลูก เพื่อความสวยงามจ้า ข้างเทิงนี่แม่นเบิดเด้อจ้า อันนี้เทิงภูเขา ขึ้นมาทางภูเขา อันนี้แม่นเบิดจ้า นี่ค่ะ แต่สาวอุดรบ่เคยกินจ้า สาวอุดรมาถ่ายทำให้เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้า นี่จ้า แม่นเบิดค่ะนี่ เป็นป่าเด้อจ้า ข้างเทิง เต็มไปหมดเลย